สวัสดีค่ะ เจ๊ใหญ่ไทยแคทรับซื้อท่อไอเสียรถยนต์ทั่วไทยค่ะ มาแบ่งปันและก็ตอบคำถามนี้กันนะคะ ท่อไอเสียหรือว่า catalytic converter เราจะแยกเป็น สอง ประเภทนะคะ ก็จะมีเครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็เครื่องยนต์เบนซินค่ะ ท่อ cat ที่เป็นเครื่องยนต์ก็จะมีที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ก็จะมีลักษณะสีขาวบ้าง สีเทาบ้าง สีออกครีมครีมบ้างนะคะ แล้วก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับหน้าตาเขาจะดูสะอาดสดใสไฉไลนะคะเเหมือนเด็กๆ เหมือนสาวสำน้อยประมาณอย่างเงี้ย น่าจับน่าบายแล้วก็น่าสัมผัสยิ่งนักนะคะ ส่วนท่อ cat ที่เป็นลักษณะเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เขาก็จะมีสีสันแบบนี้เลยค่ะ เป็นสีดำสีแรกทั้งหัวทั้งท้ายแบบนี้เลยค่ะ มันจะเป็นเขม่ารถนะคะ เขม่าของเครื่องยนต์นะคะ ฉะนั้นแล้วท่อไอเสียหรือว่าแคตตาลิติกน่ะ เครื่องยนต์เบนซินจะดูสะอาดมากกว่าเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ คลิปนี้เป็นสาระดีๆฝากไว้ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ